เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มการระบายน้ำอาจส่งผลให้พื้นที่นอกคันกั้นน้ำท้ายเขื่อนพระราม 6 มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ 2-2.5 เมตร นายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เพิ่มการระบายน้ำโดยกรมชลประทานจะเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จากอัตรา 8.64 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น 34.56 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือประมาณ 400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจังหวัดลพบุรีจึงขอแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำป่าสักอาทิงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแพร้านอาหารรวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ากรมชลประทานได้คาดการณ์ปริมาณน้ำที่อาจจะเกิดจากปริมาณฝนตกตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือสสน.จะมีปริมาณน้ำท่าไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จำนวน 515 ลูกบาศก์เมตร หากยังคงระบายน้ำในอัตรา 8.64 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะมีปริมาณน้ำเต็มอ่างในวันที่ 30 กันยายน 2564 เพื่อให้มีพื้นที่รองรับน้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนโดยไม่ให้น้ำเต็มอ่างจะทยอยระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ สถานการณ์ดังกล่าวจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระราม 6 ในชุมชนนอกคันกั้นน้ำมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ 2-2.5 เมตรนะคะโดยระดับน้ำที่สูงขึ้นดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำวัดสตือไปจนถึงบรรจบที่แม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ